<laughs> นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่อันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ เพราะว่าสาวพลอย Chermarn นะคะ มีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ ทั้งสายตารูปร่างแล้วก็ผิวพรรณเรียกว่าเสน่ห์รุนแรงมากเลยค่ะ แต่ว่ากำแพงเบอร์ลินเนี่ยนะคะอื้อหือก็ยังทำลายเธอไม่ได้ ล่าสุดในละคร KularbRaiNarm นะคะ มาถึงฉากที่บีมเอ่อไม่ใช่ค่ะหนุ่มๆทั่วประเทศรอคอยกันนะคะ เมื่อพี่นันค่ะจัดการไม้เด็ดนะคะ หวังเอาตัวพระเอกโฬมรัชตะจากน้องสาวนางเอกยาย่ามาครองให้ได้ ด้วยการใช้รูปร่างยั่วยวนสะกดสายตาหนุ่มโฬม โดยลากสายยางมาฉีดนะคะ ยิ่งให้เน้นส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างชัดเจน งานนี้ทีมงานทีวีเอ่อ ที วี ซี เนี่ยนะคะ ต้องยกนิ้วโป้งให้กับสปิริตของพลอยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเต็มที่กับการแสดงแบบสุดตัว ยั่วยวนโดมแบบอื้อหือหมดทุกกระบวนท่า ใครไม่ใจอ่อนก็ให้มันรู้ไปสิคะ
โอ้ย มันหนาวจังเลยอะค่ะ
คือคือเป็นเป็นคนแบบนี้โดยธรรมชาติเลย เพราะว่าถูกที่บ้านปลูกฝังมา
อือฮึ
ให้เป็นคนแบบนี้ ถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
ก็จริงๆแล้วมันก็ผิดที่ครอบครัวของพลอยด้วยอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่
มันเป็นละครเพื่อสังคมส่วนหนึ่งนะ
ใช่ไม่สั่งไม่สั่งสอนลูกตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยแบบลูกตัวเองโตมาก็เลยกลายเป็นคนที่มีนิสัยเสียๆค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม อืม
เรื่องไม่ใช่ชีวิตไม่หมายความว่าเอาชีวิตจริง ของคนทั้งโลกมารวมมิตรกันในละครเรื่องเดียวเลยก็ได้แบบว่ามีแต่เรื่องอะสร้างเรื่องตลอดแล้วก็แล้วก็แบบว่าใส่ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องร้องไห้เก่งอะไรเงี้ยถ้าเป็นดาราคงได้ออสการ์ไปแล้วอะไรเงี้ยได้ออสการ์ติดกันสิบปีเลยยังว่าได้เพราะว่าคือน้ำตาสั่งได้อะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบ
ใช่คือ ใช่ใช่ อือฮึ อืม ใช่ใช่ อือฮึ
ไม่ ไม่มีดีอ่ะกลวงอ่ะกลวงจริงๆกลวงจริงๆหาหาความดีในตัวไม่ได้เลยค่ะแล้วก็ละครเรื่องนี้เป็นละครแบบว่าสอนสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่ามันก็คงจะให้
ท้าทายนะเขาท้าทายเขามากเลยนะ
ให้อะไรที่ดีแต่ว่าแต่ว่าก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมันต้องยากยากทุกฉากเลยแล้วก็พูดยาวหมดทุกฉากต้องคือต้องเป็นคนคุมเกมคุมแบบ
อือฮึ
คุมทั้งเรื่องเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม